สวัสดีครับเพื่อนๆพนบกับผมอีกแล้วนะครับช่างเตาพารูปผธาทามวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการเปลี่ยนโซ่ราลิ้นนะครับเปลี่ยนโซ่ราลิ้นครับกนอืนอื่น,เพ,น,เ,พนเพื่อนก็แกะออกมาเลยครับเปิดฟ้านี้ออกมาเปิดนี่ออกมาครับแล้วก็หมุนครับอันนี้มันยังไม่ได้รอบ,รบหมุนให้มันมากมันตรงครับ Ini ker. Ini ker. Ini มาจะตรงครับก็ไว้แบบนี้ครับจําไว้แล้วก็ยิงตัวนี้ออกมาครับ รว,วังครับรวงริมหายแกะริมออกเลยครับแล้วเราก็ใช้ไขควงตอกเอาตัวนี้ออกมาครับรนับแล้วตกนึ็ครับนี่ครับตัวตอกออกมาแล้วนะครับ

นี่นะครับคือวิธีของผมผมจิเชือกครับเชือกมัดค้างนี้ไว้มัดไว้ครับผมง่ายมากไม่ต้องไปพอดีผมจะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับก็ต้องถอดเดี๋ยวก่อน นีม่มันจะเปลี่ยนยางนี้ด้วยนะครับนี่ถนนมาเดินก่อนเดี๋ยวไปเลย ครับเลออกใส่ยางกิ้งส่วนใหม่เข้าไปครับครับใส่จากข้างนี้ก็ได้นะครับใส่จากข้างนี้มันจะง่ายกว่านะครับ สาไปเลยครับเดี๋ยวไปไปต่อ ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านคนไหนที่มีคำแนะนำติชมดีๆก็คอมเมนต์เลยด้านล่างเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม